ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ชาวโลกสุขุสุขคนนะครับเด้อ ครับอาจารย์สมหวังปูแปดศอกนะครับมื้อนี้ก็สิได้สวดสวดมนต์เย็น นะครับส่งผลบุญให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ได้ร่วมบุญร่วมกุศลกับอาจารย์สมหวัง นะครับอ่าที่เฮาได้สร้างนะครับ อ่าตรงเจดีย์หลวงตามหาบัวนะครับอ่าถือว่าเป็นอานิสงส์ผลบุญ นะครับมื้ออื่นก็สิได้มอบถวาย อ่า บ่ว่าพระประธานก็ดีบ่ว่าของที่เฮาได้สร้างรวมกันคนละนิดละน้อยอาจารย์สมหวังฝากบุญฝากกุศลให้ชาวโลกสุขุสุขคนนะครับเด้อครับ นะครับ นี่ก็ด้วยพระเดชพระคุณครูบาอาจารย์นะครับอาจารย์ก็ได้จัดงานให้กับ พ่อพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนนะครับ อ่าก็สิได้ให้พ่อพี่น้องได้เห็น นะครับรวมแล้วก็หมดหลายแสนบาทเหมือนกันที่ ปัจจัยพ่อพี่น้องนะฮะได้มารวมบุญรวมกุศลกับอาจารย์สมหวังบ่ว่า เป็นสถานที่นะฮะ ตรงนี้นะฮะบ่ว่าถมที่ดินนะฮะเอาดินเข้าถมที่ก็ดีนะครับ อาจารย์ก็สิได้ให้เบิ่งวิวนะฮะบรรยากาศพ่อพี่น้องนะครับ ก็ได้จัดการจัดงานนะครับมื้ออาจารย์ก็สิได้ตักบาตรเทโว นะครับก็สิได้แจกนะบ่ว่าน้ำก็ลอยแพ็คเขาก็ลอยสอบนะครับให้กับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนนะครับนี่คือสถานที่ในวัดนะครับเด้อพ่อพี่น้องนะครับ ก็สิพ่อแม่พี่น้องได้ดูได้ชมกันนะครับ เอาบุญเอากุศลให้กับสุขุสุคนที่ได้ร่วมบุญกับอาจารย์นะครับ อ่า อ่าปูแปดศอกเพิ่นให้โชคให้ลาภอาจารย์ก็ถือว่าจะได้สร้างต่อ นะครับอ่านี่คือสถานที่ในวัดว่าอารามนะครับและอาจารย์ก็นิมนต์พระเดชพระคุณคุณครูบาอาจารย์นะครับ อ่า มาสวดมนต์นะครับ ให้บ่ว่าพระนาคปกก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับที่ได้ร่วมบุญร่วมกุศลเอาพระนาคปกมา อ่า ถวายครูบาอาจารย์ นะครับอยู่ตรงนี้ก็เป็นเจดีย์หลวงตามหาบัวนะครับ อันนี้เป็นหลวงตามหาบัวนะครับเด้อครับ ครับ
ติสารเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
ครับ
ทุติยัมปิมายังพันเต
อันนี้ก็คือพ่อแม่เพิ่นก็มาร่วมบุญร่วมกุศล
วิสุงวิสุงรักขณทายะ
นี่คือสถานที่ที่อาจารย์ได้สร้างให้
ติสารเนนะสห
อ่าเอฟ
ปัญจ
ซี สุขุสุคนนะครับเด้อครับนี่ก็คือหลวงตามหาบัว
ศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเต
งวดที่แล้วอาจารย์ก็ฝันเห็น
วิสุงวิสุงรักขณทายะ
พ่อสอหลวงตาก็คือสองห้าห้าสี่ครับ
ติสารเนนะสห
บอกช่างเพิ่นเบิ่งอยู่เพิ่นก็บ่ได้เบิ่งเนาะครับเนาะ
ปัญจ ศีลานิยาจาม
ครับ
ตั้งใจ สมทานศีลรับศีล
จุดธูปเลยนี่วะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
จุด
ลืมข้าวลืม
สัมมาสัมพุทธัสส
นั่นเล็กสั้นเลยครับ
จุดเลยจุดเลย
ะ
จุดแล้วแล้วแล้ว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
บาทน้ำมนต์ก็บอกว่า อะไรที่แดงบาทน้ำมนต์ บาทน้ำมนต์ เขียนเอาบาทน้ำมนต์มา สัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
คัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะขมนังนิธิตัง
สาธุอมะพันเต
ปานาติปาตาม เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
น้ำมาบ่
กาเมสุมิชฌาจารา
น้ำมาก่อนโอ้ยก็บ่เทออกก่อน
เอสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นี่เทออกกันนี่ก่อน น้ำใส่มา
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธ
สีเลนะโภคสัมปทา
ุ สาธ
สีเลุนะนิพุติยันติตัตมาสีลังวิโส
บ่นี่ สองขวด
ทะเย
สาธุ
ลืมคักลืมเนี่ย
จะได้ย่างอีกเด้ แนวสิบ
ว่าบ่ทันเอามืออื่น มืออื่นเช้า นี่มาตักบาตรเทโวอีกได้อมาหาได้อ มื้ออื่นเช้าก็สิกันหรอกน้ำมัน
มื้ออื่นสวดมนต์อีกมื้ออื่น
นั่นแหละ สวดมนต์พุ่นแล้วแห่ไปเวียดก็มาหมดแล้วอาจารย์
จังหวะอันติล่ะ
<laughs> สวดอีกรอบนึง ยามแรงอันบุญประเวทเทพอันอันนี้ บุญถวาย
ครับเพื่อนพี่น้องมื้อนี้ก็คือ อ่าตั้งบุญคุณนะครับช่วงเย็นนะครับเด้อเฮามื้ออื่นเป็นมื้อถวาย เอ่อ ถวายพระก็ดีถวายที่เฮาได้สร้างไว้นะครับมื้อนี้อาจารย์สมหวังก็ฝากถึงคน ทั่วโลกสุขุสุคนนะครับเด้
สาธุวิปติปฏิปหายาสัพพสัมปติติยาสัพพ
อ
ทุขาเวนาสยปริตังภูตมังคลังวิปติปฏิ
รวมบุญรวมกุศลนำอาจารย์สมหวังมื้อนี้
ปหายาสัพพสัมปติติยาสัพพยาวินาสยปริตังภูตมังคลังวิปติปฏิปหายาสัพพสัมปติติยาสัพพโลคาวินาสยปริตังภูตมังคลังอาราธนา
<coughs>
ปริตวานเมตังสเมตาภะทัน ตัง อวิคิตกิตาปริตังภะนันตุ สักเพกาเมจะรูเปคิริสิขรตเตจันตริเควิมา นี ทีเประเทจะคาเมตะรุวนาคาเนเคหวัตภูมิเขเต ภูมาจยันตุเทวะชละทละวิสเมยขคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวะลวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลยัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมปทันตา
นะโม